นิคเคล็ดลับที่ครูพิกุลจะให้ในคลิปนี้นะคะ เราเคยได้ยินกันใช่ไหมคะทำตัวให้ดังทำตังในโลกออนไลน์ ครูพิกุลอยากบอกว่า การที่เราทำตัวให้ดัง ให้ปัง ให้ติดตลาด หรือให้เป็นที่รู้จักสร้างความสัมพันธ์ในด้านดีและเป็นบวก ให้กับผู้คนได้รู้จักเราในทางที่ดีและเป็นบวก ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ มันจะเป็นเทคนิคเป็นเคล็ดลับที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ไม่ว่าเราจะประกอบสัมมาอาชีพอะไร ออนไลน์ออฟไลน์ ใช้เทคนิคนี้ได้ค่ะนะคะ เราจะชอบติดปากกันว่าทำตัวให้ดังทำตังในออนไลน์ใช่ไหมคะ ครูพิกุลบอกว่า เราจงดังในแบบที่เป็นเราเวอร์ชั่นที่มีหนึ่งเดียวในจักรวาลนี้ เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา ยึดมั่น ยืนหยัด อย่างเช่นครูพิกุล ฉันชื่อว่า พิกุลเสนาคำชื่อครูพิกุลสวยสั่งได้ในออนไลน์ สอนอะไรบ้าง สอนการสร้างรายได้ผ่านออนไลน์ สอนวิชาชีวิต สอนการสร้างรายได้แบบมหัศจรรย์ สอนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด สนใจทักแชทแอดไลน์มานะคะ